สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ ความสัมพันธ์นี้เราจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหมนะจ๊ะ อ่ะ มา random กัน มาดูความสัมพันธ์ของคุณก่อน มาดูความสัมพันธ์แล้วเราดูว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ไหม ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ไหม เหมือนคุณกลัวเนาะ ใช่ เหมือนคุณกลัว อารมณ์ของความกลัว ใช่ไหม เดี๋ยวดูเขาก่อนนะ อืม เหมือนคุณกลัว เหมือนคุณคิดมาก เหมือนคุณคิดไปไกล คิดไป คิดไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็พัฒนาได้นี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ มาดูความสัมพันธ์กัน คุณดูละล้าละลังนะ คุณดูละล้าละลัง คุณดูอยากพักอยากเบรก คุณดูเครียดเครียด คุณดูรอคอยค่ะ อารมณ์เหมือนจริงๆแล้วในในไพ่ของเขาเนี่ยเขามองคุณดีอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะสถานะมันอาจจะยังไม่มี อาจจะยังเป็นเพื่อนกันไปก่อน มีความสุขต่อการร่วมกันได้เป็นกัลยาณมิตรกันไป ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนเขามีใจแหละ ถามว่ามีใจไม่มีใจ เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมา แล้วเขาปล่อย เหมือนเขาปล่อยความสัมพันธ์ให้เป็นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โดยที่ยังไม่ได้คาดหมาย ยังไม่ได้คาดเดา ยังไม่อยากรีบร้อน ยังไม่อยากจะกระโจนลงไป แต่ใจเขามีแล้ว เข้าใจเขามี แต่ด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนเซนซิทีฟ คุณมองถึงความสัมพันธ์และคุณคิดไปไกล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 นู่นเลย นั่นแหละ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่ชัดเจนสักที ไม่ ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ไม่บอกเราสักที ไม่พัฒนาสักที ไม่มีสถานะสักทีอะไรอย่างนี้ไหม ตัวคุณเองเป็นคนเซนซิทีฟ เปราะบางในเรื่องของอารมณ์ หรืออาจจะมองว่าแบบ เออ ถ้าเรามีแฟนอะเราก็อยากให้แฟนเอาอกเอาใจหรือคนที่เราคุยด้วย วิ่งตามเราแสดงออก คุณอาจจะต้องการให้เขาแสดงออก ให้คุณได้รับรู้ แสดงออกมากๆ แสดงออกถึงความตั้งใจ แสดงออกถึงที่เรารักกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มองถึงความสัมพันธ์แบบนั้นไหม อาจารย์มองว่าคุณคิดไปไกลเกินไป หรือคิดมากเกินไปไหม คุณไม่ปล่อยความสัมพันธ์ให้ไปในทิศทางของอะไรที่ควรจะเป็น อ่า เหมือนคุณ sensitive มากๆอะพอไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกถึงการเติมเต็มไม่ได้รู้สึกถึงคนที่แบบไม่ใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามีให้แต่เขาแค่อาจจะไม่ได้แสดงออกมาและยังไม่ให้สถานะ แต่เขามองคุณดีเขามองคุณดีอยู่แล้วแล้วเขาก็เขาก็อาจจะดูลีลีรอรอตัวคุณเองด้วยเพราะบางครั้ง คุณดูเหมือนไกลเกินเกินเอื้อมหรือคุณดูเหมือนดีเกินไปอาจจะรวยเกินไปฐานะหรือการทำงานที่ดูดีกว่าเขาเออมันอาจจะดูมีความแตกต่างเลยไม่กล้าก็ได้อาจจะมองถึงการไม่กล้าอาจจะมองถึงการไม่เปิดเผยความรู้สึกอาจจะมองถึงการที่ เราเข้าใจกันลักษณะของการเข้าใจกันแค่นั้นก็น่าจะพอก่อนเขาเรียกอะไรมองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเหมือนตัวคุณเองคิดเยอะอ่ะอืม ความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขาเองค่อนข้างจะปล่อย ให้ความสัมพันธ์เป็นไป เรื่อยเรื่อย ช้าเขาเรียกช้าช้า พอมันช้าปั๊บคุณอาจจะเกิดความไม่มั่นใจไหมเพราะมันไม่มันไม่ตอบสนองอารมณ์กับความรู้สึกของคุณคุณก็อาจจะรู้สึกถึงการกลัวเกินไปไหมอาจจะกลัวว่าเอ้ยจริงๆเขาเขาอาจจะไม่ได้รักเราจริงหรอกเขาไม่ได้ชอบเราจริงหรอกเขาไม่อยากคอมมิตกับเราหรือเปล่า นะอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ใช่อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนค่ะ คือบางครั้งคนบางครั้งนะความสัมพันธ์ที่มัน passion มันมาเร็วอะความปรารถนาเหมือนว่าโหตอนนี้มันชอบคนนี้เหลือเกินนะชอบมากแล้วเราก็อยากจะพัฒนามากเราก็อยากเขาแสดงออกให้รับรู้เหมือนเราใจร้อนไปไหม เออบางคนแบบ passion มาเต็มมาโอ้ความรักความปรารถนาอารมณ์มาเต็มอะ เป็นความรักจริงๆหรือเปล่าคนที่คุณอยู่ด้วยอาจจะเป็นคน อ่าราศีกัน ธาตุดินพฤษภกันมังกร นะ คนนี้เด็กกว่าหรือเปล่าเด็กกว่าถ้าคนถ้าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะ ถ้าเป็นคนที่เขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาเนี่ย เขารีรออะไรบางอย่างอยู่ เขารีรอ ด้วยความรู้สึกที่ว่าเขายัง ยังไม่อยากจะมีสถานะที่ ชัดเจนกับใครเหมือนเขาก็ ลักษณะของการคิดของเขาคือดูดูกันไปก่อนคุยคุยกันไปก่อนอย่าเพิ่ง commit คือถ้า commit เมื่อไหร่อิสระเขาจะไม่มีหรือเปล่า อืม คุณอาจจะดูมั่นอกมั่นใจอยากได้ในความรู้สึกคุณอาจจะดูขี้หึงขี้หวง หรือ control หรือเปล่าหรือ control ไหม ถ้าถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีใครบางคนอาจจะจะมีความชาญฉลาดอยู่มากนะ อ่าก็ก็อาจจะมีไพ่เป็น vice versa ได้นะถ้าไม่เป็นความรู้สึกคุณก็คือความรู้สึกของเขานะคะ อืมมองถึงบางครั้งในความสัมพันธ์นี้ก็เกิดความยังไม่แน่ใจไงชอบไหมชอบ อยากได้ไหมก็อยากได้แต่ยังไม่อยากคอมเมนต์ยังไม่อยากที่จะชัดเจนว่าเราเป็นอะไรกันยังไม่อยากจะบอกว่าเราคบกันเราชัดเจนต่อกันเพราะเขายังคิดว่า รักเนี้ย มันยังต้องดูกันไปอีกยาวยังมีโอกาสที่จะเลือกกับชีวิตยังมีโอกาสที่จะเลือกกับคนที่ใช่ เหมือนฉลาดในการที่จะคบเราเหมือนกันกักกักเออไม่รักมากักทำไมก็ดูกันไปก่อนไงเป็นเพื่อนกันไปก่อนนั่นแหละแล้วก็ อืม ระวังด้วยถ้าคุณเจอคนที่เด็กกว่านะถ้าคุณเจอคนที่เด็กกว่าก็ระวังที่การที่เขาเข้ามามันก็ยังมีคนที่แบบ พูดจาดีอะแต่ยังมีลักษณะของการเข้ามามองถึงผลประโยชน์เรามากกว่าความรักค่ะ ใช่มันอาจจะชอบแล้วล่ะคุณอาจจะหน้าตาดีคุณอาจจะดูมีฐานะมีสตางค์ดูโปรไฟล์เลิศหรูอลังการดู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 น่าจะไปเขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูสถานะนั้นให้ดีๆว่า ใครใครต้องการไปหรือคุณมีประโยชน์อะไรกับเขาบ้างอ่าถ้าคุณอยู่ในอาการคนที่ไปแอบชอบคนมีเจ้าของคุณก็ต้องควรระมัดระวังด้วยว่า เขาเขาก็กล้ากลัวเขาก็กล้ากลัวในความสัมพันธ์เขายังไม่อยากจะ เขาเรียกว่าชัดเจนในความสัมพันธ์เขาพูดอะไร มากไม่ได้ถ้าถ้าคนที่คุณอยู่ด้วยมีเจ้าของนะเขาทำอะไรมากไม่ได้เขากลัว เขากลัวว่ามันจะนำความเดือดร้อนมาเหมือนแบบเหมือนแบบ เหมือนแบบคนเหลี่ยมๆหน่อยอ่าเหลี่ยมๆหน่อยเก๊กเก๊กกักกักหน่อยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยอืม True Hierophant ดูคุณรออ่ะดูคุณอยากได้ความชัดเจนต่อเขาดูคุณรอคอยดูคุณหมด หมดหมดแบบหมด อะไรอ่ะ หมดกำลังใจในการรอเหมือนถ้าถ้าไม่โอเคอ่ะถ้าไม่คอมมิตถ้าไม่โอเคอ่ะคุณก็คิดว่าไม่ไปต่อก็ได้ป่ะคุณก็คิดว่า ก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องคอมมิตกันหรือไปต่อกันก็ได้เหมือนคุณอยากเบรกเหมือนกันในความรู้สึกของคุณเพราะว่าคุณรอเหมือนคุณรอมานานละอืม นะ มันคือประเด็นอย่างนี้อ่ะไปดูกันว่า เขาความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ไหม สามารถจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ไหม ในอนาคตสามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ไหม อืมดูคุณ อาจจะมีธงในใจอยู่เหมือนกันนะในความรู้สึกของคุณน่ะเหมือนคุณ คุณก็ไม่ได้อยากจะพัฒนาแล้วอะ เหมือนคุณอยากได้ เก๊กเก๊กกักกักใช่สามารถพัฒนาได้ไหมหรอ คุยกันไปก่อนได้คุยกันไปก่อนได้ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังมีใจด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ความมีใจด้วยกันทั้งคู่ความมีอีโก้ฉันก็มีตัวตนนะฉันก็มีดีนะถ้าไม่เลือกฉันไม่คอมมิตกับฉันไม่ชัดเจนกับฉันฉันก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้นะและถ้าฉันอยากได้ความรักแล้วไม่แสดงออกเก๊กเก๊กกักกักหรือไม่จริงใจฉันก็ไม่เอานะ ลักษณะแบบนั้นคุณมีธงในใจอยู่แล้วค่ะจริง คุณมีธงในใจคุณดูเหมือนว่าถ้าใครมาชอบคุณสักคนอ่ะคุณก็อยากให้เขาแสดงออกถึงความรู้สึกความรักทำอะไรเพื่อคุณให้เห็นเป็นรูปธรรมอยากให้เด่นชัดเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ ชัดเจนกว่านี้มีสถานะมากกว่านี้ไม่ใช่รักเผื่อเลือกไม่ใช่แบบไม่พูดไม่ใช่ทำเป็นฟอร์มจัดเก็ตจัดอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ไหม อืม อืม ไม่อะมองดูเหมือนคุณก็ คุณอาจจะมองว่าการที่ไปแบบเนี้ยมันอยู่อยู่สถานการณ์เนี้ยมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวคุณเองคิดไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวก็ เกิดความขัดแย้งในความรู้สึกของคุณเองคุณรู้สึกขัดแย้งกับคนนี้ว่าก็ชอบนะโปรไฟล์ของคุณฉันชอบแต่คือนิสัยไม่ใช่ ความชอบกับความใช่คือเราก็มองว่าโอ้เราชอบเขาเขาหน้าตาดีสเปคแบบนี้คือเราคือคนที่เราชอบแหละแต่พอเราดูนิสัยเขาหรือความที่เขาทำอะไรกับเราเราไม่อยากได้คนรักแบบนี้ ชอบ แล้วอยากให้นิสัยไม่ใช่แบบนี้ลักษณะแบบนั้นถามว่าพัฒนาได้ไหมเหรอ พัฒนาได้แบบแบบแบบไม่มีสถานะหรอกค่ะมันเก๊กๆกักๆกันอยู่จริงๆมันเก๊กๆกักๆกันอยู่ ใช่ ต่างคนต่างมีดีค่ะ ต่างคนต่างมีดีแล้วต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะมีใครที่นี่ก็ยังเจ้าชู้มีใครในที่นี้ก็พร้อมที่จะเลือกคนใหม่ มีใครในที่นี้ที่ ที่อะไรเขาเรียกว่าที่พร้อมจะ จะจะอยู่หรือจะไปก็ได้อ่ะ คนนี้คือคนที่ยังยังชอบแต่ยังไม่ได้ใช่แค่นั้นเอง ถ้าถามว่าพัฒนาได้ไหมพัฒนาแบบลุ่มๆดอนๆเหมือนกันพัฒนาไปแบบว่าเรารู้สึกว่าการที่เราจะได้ได้ใครสักคนมันไม่ถูกเติมเต็มการที่เราจะมีใครสักคนมันต้องมีแฟนที่เข้าใจเอาใจอะไรที่ดีกว่านี้ค่ะ จริงๆคุณรู้แล้วล่ะ ก็มีได้ไหมพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้แต่คุณต้องยอมรับว่าเขาจะไม่เป็นแบบที่คุณอยากได้ เขาปรับตัวได้ไหมไม่ได้ เขาอาจจะปรับตัวเข้าหาคุณ อาจจะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณอะไรแบบนี้ดูแล้วยังคงไม่ใช่ คนนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายค่ะ คำตอบสุดท้ายของคุณไม่ใช่คนนี้ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ยังละลาละลางการตัดสินใจอยู่ ก็ยังไม่อย่างที่บอกชอบ แต่ก็ยังไม่ได้ใช่ ชอบผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงคนนี้แต่นิสัยคือไม่ใช่เลย อารมณ์นี้ มันยัง พัฒนาไปในรูปแบบของ ความเป็นเพื่อนก่อน การดูกันไปก่อน แต่ถ้าพัฒนาเป็นคนที่ เราจะแต่งงาน พัฒนาในคนที่เราจะคอมมิตเราจะไอ้นี่กับคนนี้ละ เราเซเยกับคนนี้แล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่แบบนั้นนะโอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มา เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ